โอ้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  โอ้โหตัว ผมต้องเอาไอ้ตัวนี้ก่อนวะ เฮ้ยตัวอะไรวะน่าไม่มีตาด้วย ผมเอา skeleton ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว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 ใจเย็นแต่ละสถานะมาอะไรเนี่ย ทุกคนดู ตัวบ้าอะไรไม่มีตาด้วยโอ้โหแล้วดูตัวอย่างใหญ่แล้วฟันแม่งอย่างแหลมเลย เอาไงดีวะ เตรียม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่นิวมาชิบหายแล้วขึ้นก่อน วายขึ้นไม่ได้วายวายเอาลาวาเผามัน มาดิ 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 โอเค เดี๋ยวไฟมันลามถึงไม้ผม